ถ้าคุณกินผักเคลทุกวันต่อเนื่อง 30 วัน จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของคุณ สัปดาห์แรก สารลูทีน และซีแซนทีน เริ่มเข้าสู่กระแสเลือด ช่วยให้ดวงตารับแสงได้มีประสิทธิภาพขึ้น วิตามินเคสูงในผักเคลเข้าสู่กระบวนการสร้างโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับความแข็งแรงของกระดูก สารคัวซิตินเริ่มทำงาน ช่วยลดการทำลายของเซลล์จากอนุมูลอิสระ ใยอาหารในผักเคลสนับสนุนจุลินทรีย์ดีในลำไส้ให้ทำงานสมดุล โฟเลตจากผักเคลช่วยให้เซลล์สร้างและซ่อมแซม DNA ได้มีประสิทธิภาพ ซัลโฟราเฟนในผักเคลกระตุ้นเอนไซม์ดีท็อกซ์ในตับ ครบ 30 วัน ร่างกายได้รับวิตามินซี แคลเซียม และแมกนีเซียมต่อเนื่อง ทำให้ระบบต่างๆทำงานเต็มประสิทธิภาพ ผักเคลใบเล็กแต่พลังใหญ่ แต่ถ้าคุณไม่สะดวกกินผักเคลสดทุกวัน ตอนนี้ก็มีผงผักเคลออร์แกนิคที่ช่วยให้คุณเติมสารอาหารจากผักเคลได้ง่ายขึ้นในทุกมื้อ แค่เติมในน้ำหรือสมูทตี้ก็ได้รสชาติและคุณค่าจากผักเคลในแบบที่สะดวกกว่า